ทำวุ้นอะไรอะทำไมมีเปลือกมะนาว ทุกคนเขาจะทำแบบนี้ นี่ทุกคน นี่เขาใช้เปลือกมะนาวทำนี่เซฮายไปเจอมา แตงโมอะดู นี่วุ้นรสสตรอเบอรี่ของเรา แล้วเราจะเอามาใส่เปลือกมะนาวที่เราทำความสะอาดแล้วนะ สวยมากทุกคนสำเร็จ ชิมให้ดูก่อน เลือกอันนึง
แล้วชิมอันนี้
เลือกอันนึง แตงโมหวานหรือแตงโมเปรี้ยว
HarpHi TV HarpHi TV
สวัสดีจ้าเซฮายค่ะ ทุกคนจ๋าวันนี้เซฮายเขาจะอะไรไฮ
ทำวุ้น
โอ้วันหยุดวันนี้เซฮายพาทุกคนมาดูการทำวุ้นอะไรอะทำไมมีเปลือกมะนาว ทุกคนเขาจะทำแบบนี้ เขาไปซื้อผงวุ้นมาแล้ว เขาไปเจอตัวอย่างมาด้วยแหละ นี่ทุกคน นี่เขาใช้เปลือกมะนาวทำนี่เซฮายไปเจอมา เซฮายอยากทำตามบ้างเนี่ยนะ ใช้เปลือกมะนาวทำแล้วก็ข้างในเป็นวุ้นนะจ๊ะให้มันเหมือนแตงโมอะแตงโมอะดู นี่อย่างนี้เลย อันนี้ตอนนี้เขาผสมผงวุ้นไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเซฮายแบบคนแบบอย่างหนักอะก็เลยทำให้เกิดฟองข้างบนนิดนึงอะนี่นะทุกคนวุ้นรสสตรอเบอรี่ของเรา แล้วเราจะเอามาใส่เปลือกมะนาวที่เราทำความสะอาดแล้วนะ นี่คือเปลือกมะนาวที่เราเอาข้างในมันออกทั้งหมดแล้ว นี่เราไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วเซฮายจะตักวุ้นใส่โอเคไหมตักน้ำวุ้นใส่แล้วเราจะไปใส่ตู้เย็นกันอาตักเลย
อันแรกเสร็จแล้ว อันที่สอง
นี่เราได้แล้วนะจ๊ะมะนาวแล้วก็น้ำของน้ำวุ้นที่เราทำใส่ลงไปในลูกมะนาวเรียบร้อยแล้วเราจะไปใส่ตู้เย็นกัน เพื่อให้มันเป็นวุ้นแตงโม เซฮายเขาบอกว่าเขาไม่อยากเอาฟองออกนะคะเขาก็เลยให้มันมีฟองให้เขาก็เลยให้มันมีฟองข้างบนแบบนี้เลย เราจะไปใส่ตู้เย็นแล้วรอให้มันเป็นวุ้นแข็งรอให้วุ้นมันแข็งแล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นแตงโมไหมนะจ๊ะทุกคนไปเลยเซฮาย มาเรามาดูเยลลี่เราเยลลี่เราเป็นหรือยัง <laughs> ไปดูกันว่าจะเป็นแตงโมให้เราไหมนะ ไปเลย มาเลยมาเลยมาเลยอ๋อเซฮายจะใส่เม็ดเรนโบว์ก่อนเหรอ มันจะเหมือนแตงโมไหมเนี่ยอ่ะเร็ว
สามลูกสี่
มาสรุปมันเหมือนแตงโมให้เราไหมจ๊ะ เฮ้ยเซฮายเหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่ ตอนนี้เซฮายกำลังเรียงใส่จานตอนนี้กำลังเรียงเยลลี่แตงโมใส่จานวุ้นแตงโมสิอู้แต่ว่ามันพังไปอันนึง มันพังไปอันนึง อู้ เหมือนอยู่นะให้ดูอ่ะเรียงให้มันเหมือนแตงโม อ่ะ ว้าวขอดูอันนึงอันไหนเหมือนสุดอันไหนเหมือนสุดอันนี้ปะ อันนี้ปะ
เหมือนทุกอันนั่นแหละ
ฮะ
เหมือนทุกอัน
เหมือนทุกอันเลยเหรอ
ลูกที่ไอชอบสุดคือนี้
อ๋ออันนี้แต่มันไม่มีเมล็ดเนาะใช่ไหมอันที่ไอชอบมันไม่มีเมล็ดโอ้
เมล็ดมันหลุดไปหมดอะ
สวยมากทุกคนสำเร็จวุ้นแตงโมของเซฮายทำจากเปลือกมะนาวนะทำจากเปลือกมะนาวนี่ สวยมากอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย เอออ่ะชิมชิมชิมให้ดูก่อนชิมอันนึงชิมอันนึง ฮา มาดูของน้องฮามาพอดีทุกคนให้ฮามาชิมอันนึงฮามาชิมแตงโมให้น้องหน่อย อันนึงแล้วชิมอันนึง
ตัวไหน
อ่ะเลือกอันนึงเลือกอันนึง
อยากชิมอันนี้ อันนี้
เนี่ย
เอาไหนให้พี่ยับเลือกเอง
เอานี่
นุ้ย
เอา นี่ก็ได้
อันนี้
มาแล้ว
ไง
แตงโมหวานหรือแตงโมเปรี้ยว
เค็มเค็ม
เค็มเหรอเค็มได้ยังไงมันเป็นมะนาว
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมนี่สวยมากสวยมากเลย ให้เอาไปโชว์พ่อเร็วบายบ๊ายบายทุกคนเราไปแล้วเดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินเยลลี่อร่อยๆรสแตงโมก่อนนะ
แล้วสตรอเบอรี่เดี๋ยวนะ อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ